สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้ครับ วันนี้เรามีการบ้านหุ้นที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับ เริ่มการบ้านกันที่เซ็ตนะครับเซ็ตวันนี้บวกไปสิบเจ็ดจุดครับบวกเยอะอีกหนึ่งวันครับโดยดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด จุด ภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กว่าล้านก็ถือว่าหนาตานะครับในวันนี้ ก็ในช่วงเช้ามีแดงอยู่แป๊บเดียวครับหลังจากนั้นก็ตั้งทรงได้แล้วก็ ค่อยๆดึงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายครับมีลากขึ้นค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับแล้วก็สุดท้ายก็ปิดไปบวกสิบเจ็ดจุดครับ วันนี้สถาบันครับเป็นคนดึงดัชนีขึ้นนะครับลากขึ้นมาโดยซื้อไปสุทธิ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านครับบัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธิหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านนักทุนต่างประเทศขายสุทธิห้าร้อยเก้าสิบสองล้านนักลงทุนในประเทศขายสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านครับ มาดูกราฟเซตใน Time Frame Day ครับวันนี้แท่งเทียนเขียวๆยาวๆอีกหนึ่งแท่งครับเป็นแท่งที่ดีสองแท่งเลยครับโดยเฉพาะสองวันหลังสุดเนี่ยดีครับชัดเจน แล้วก็บริเวณแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ จุดนะครับตอนนี้มาถึงนะครับก็ปริมๆอยู่นะแต่ผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่จะทะลุขึ้นไปได้นะครับโดยบริเวณแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถ้วนเป็นแนวจิตวิทยานะครับเป็นเลขกลมๆเลยนะครับในเซตตรงนี้บางทีอาจจะมีย่อบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะย่อถึงขั้นเสียทรงนะครับเราเลยมองว่าเทรนยังค่อนข้างดีอยู่ในเซตในช่วงนี้ครับผมแล้วก็ตั้งแต่เกิด Golden Cross ของเซต อี เอ ห้าวันกับสิบวันขึ้นเมื่อประมาณวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับเซตก็ตั้งทรงตั้งลำมาได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่รอเซตในตอนนี้ก็คือก็ถือไปเรื่อยจนกว่าจะมี sell signal เกิดขึ้นนะครับหรือบางทีอาจจะสังเกตได้จาก การที่มี แท่งเทียมโมเมนตัมสวนขึ้นมานะครับจะเป็นแท่งแดงๆใหญ่ๆหน่อยลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะครับนั่นก็คือจุดที่เป็นจุดจบของเซตแต่ในเมื่อเซตยังไม่จบตอนนี้เราเทรดตามไปได้อยู่ครับก็คือในช่วงตลาดดีเราก็ต้องกอบโกยให้เต็มที่นะก็อย่าให้นึกถึงตอน วันที่ตลาดไม่ดีที่หาตัวเทรดไม่ได้เลยอะไรเงี้ยน่ะนี่แหละคือจังหวะแบบเนี้ยที่มันเทรดได้เยอะเนี่ยเราก็ต้องแบบ เข้าไปมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะฮะสำหรับเซตในตรงนี้ครับแต่เมื่อสัญญาณเกิดเกิดสัญญาณการกลับตัวหรือว่า sell signal เมื่อไหร่เราค่อยๆทยอยลดพอร์ตลงมานั่นเองนะครับก็ให้มุมมองไว้ประมาณนี้นะครับโดยหุ้นที่เรามาเป็นการบ้านในวันนี้วันนี้จะเยอะนิดหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วมาดูตัวแรกครับ เอ โอ ที ตัว เอ โอ ที วันนี้เป็นพระเอกของงานครับ number one ของวันนี้เลยครับหลังจากที่ทะลุไปได้เมื่อวานนะทะลุออกบริเวณ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ไปได้แต่เมื่อวานครับวันนี้ก็ไปต่อครับแต่ผมมองว่ายังน่าจะไปต่อได้อย่างน้อยต้องปิดแก็ปตรงบริเวณ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าตังค์นี้ให้ได้นะครับซึ่งไม่น่ามีปัญหานะผมมองว่าไปไปได้แต่จะทะลุได้ไหมอีกเรื่องนึงนะครับโดยถ้าทะลุได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่สี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ครับอาจจะไปเจอกันแถว สามสิบเจ็ดจุดสองห้า นะคาดว่าคงจะถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ อาร์ ไอ ก็ยังไปได้หน่อยหนึ่งนะครับผมมองว่าลองถืออีกวันสองวันสำหรับ เอ โอ ที นะครับแล้วก็ค่อยขายออกมานะครับแบ่งขายออกมาอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่มี sell signal ก็ยังไม่มีความจำเป็นต้องขายนะครับ แต่ยานทางเทคนิคถือว่าเป็นเชิงบวกบวกแข็งๆเลยนะตอนนี้ครับมาดูตัวถัดไปครับ เค ที ซี เค ที ซี ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับหลังจากที่วันนี้สามารถเกิด Golden Cross ขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวถ้าจะให้สวยกว่านั้นนะต้องความจริงมันก็ได้แล้วนะ คือ น่าน่าจะไปได้ถึงปิดแก็ปตรงบริเวณยี่สิบเก้าบาทห้าสิบตังค์นะในรอบนี้ผมมองว่าไปได้ครับสำหรับตัว เค ที ซี เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองในวันต่อไปนะวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าหุ้นดูลักษณะของการหุ้นเนี่ยเริ่มฟื้นในระยะสั้นแต่ถามว่าไปไกลไหมคงไม่ไกลมากครับน่าจะแค่แนวต้านเดียวตรงนี้นะครับแล้วก็ใครที่ถือซื้อมาวันนี้ จะถือไปต่อวันพรุ่งนี้ผมก็ว่าทำได้นะครับแต่อีก สองสาม แท่งก็น่าจะต้องขายแล้วสำหรับตัว เค ที ซี นะครับมาดูตัวถัดไปครับ ซี พี โอ มันก็เป็นหุ้นใหญ่ครับช่วยดันดัชนีแต่ว่าในลักษณะของหุ้นตัวนี้มันมันไม่ได้เป็นหุ้นที่ เกิดลักษณะความผันผวนอะไรมากในแต่ละวันนะครับจะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวตัวนี้ปิดดีครับปิดอยู่ที่สี่สิบหกซึ่งทะลุบริเวณ สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ขึ้นมาได้นะครับก็มองว่าไปต่อได้โดยอย่างน้อยก็ควรจะต้องไปปิดแก็ปตรงบริเวณนี้นะครับซึ่งประมาณ สี่สิบหกจุดห้า ซึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เลยข้ามแก็ปจุดนี้ไปนะครับผมมองว่าปิดได้แน่นอนแล้วก็แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ห้าสิบสองบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับแต่หุ้นตัวนี้มันก็คงไม่ได้ขึ้นไปทีเดียวถึงหรอกผมมองว่าอาจจะมีมีพักลงมาก่อนอะไรเงี้ยได้นะครับแต่ตอนนี้คิดว่ายังยังไม่พักเร็วๆนะครับคิดว่าไปได้เว้นแต่แต่ว่าพรุ่งนี้จะเอ่อการแดงแดงแล้วปิดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าจุดเอ่อ สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า แสดงว่าตรงนี้จะเป็น fall fall break ไปนะครับแต่ว่าในที่นี้ผมมองไปทางเดิมก่อนนะครับก็คือเอ่อมองไปทางขึ้นนะครับแต่กว่าจะถึงห้าสิบสองว่าอีกนานครับอีกเยอะนะครับอีกเยอะนะฮะแต่อย่างไรก็ตามมุมมองตรงนี้ยังให้มุมมองในเชิงบวกอยู่สำหรับตัว ซี พี โอ ครับ ซี พี โอ จะเสียทรงก็ต่อเมื่อมันหลุดบริเวณ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับตรงบริเวณนี้ครับผมอ่ะอันนี้ลองตามไปได้ครับใครมีอยู่ก็ยังไม่ยังไม่จำเป็นต้องขายครับวันนี้ทะลุแนวต้านได้แล้วนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ กราฟ สำหรับตัวกราฟนะครับดีครับสวยงามนะครับ หลังจากที่ทะลุบริเวณสี่สิบสองบาทได้แล้วปิดได้สี่สิบสามด้วยไปต่อครับตัวนี้น่าน่ามีติดพอร์ตตามไปด้วยครับแนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับซึ่งแนวต้านตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับน่าจะถึงได้ทะลุได้หรือไม่ไม่แน่ใจถ้าทะลุได้ก็คือสี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับเป็นแนวต้านถัดไปนะครับเพราะนั้นณตัวนี้ครับขอ กินกำไรแล้วแถวสี่สิบห้าบาท อ่าห้าสิบตังค์ก่อนนะครับแถวนี้ก่อนขออีกหนึ่งแนวต้านตรงนี้ครับก็น่าจะพอใจแล้วในรอบนี้ครับแล้วก็กราฟดีครับดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราตัวกราฟนะแล้วก็วันนี้ทะลุมาได้ไม่มีข้อสงสัยใดๆในการเข้าไปซื้อแล้วตามไปสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเป็นจังหวะ เป็นจังหวะดีดตัวที่สวยงามนะครับมาดูตัวถัดไปครับ Advance Advance อยู่ในช่วงการ run trend อยู่ครับแล้วก็มีบางวันจะนิ่งๆบางวันก็ชาขึ้นแต่โดยรวมไปแนวนี้ครับตัว Advance มีแนวต้านอยู่ที่ราคาสองเก้าห้านะครับยังไปได้อีกสองแท่งก็น่าจะใกล้เคียงของการ take profit แล้วนะครับ ในกรณีที่เขาใจดีครับให้ไกลกว่านั้นก็คือสามศูนย์เก้านะครับแต่อย่างไรก็ตามเรามองแค่แนวต้านเดียวไว้ก่อนนะครับแล้วก็พักแล้วค่อยไปใหม่แล้วกันงั้น Advance ถือต่อสักแท่งสองแท่งนะครับทำไมหุ้นแต่ละตัวต้องให้ถือต่อแท่งสองแท่งเลยก็มันประมาณนี้มันจะใกล้แนวต้านแล้วนะครับก็แสดงว่าเซ็ตน่าน่าจะเริ่มอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะครับถ้าสังเกตนะครับในวันนี้บวกสิบเจ็ดพรุ่งนี้อาจจะไม่ถึงสิบเจ็ดแต่อาจจะบวกแหละนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ เอ่อ บี ดี เอส บี ดี เอส ก็ดีนะ เอ่อมันดีมันมันมันน่าสนใจแต่เมื่อวานละที่เคยทำการบ้านกันว่าว่าแท่งเนี้ยมันเป็นแท่งที่แปลกประหลาดกว่าใครเพื่อนหลังจากที่มันลงมาตั้งแต่วันที่สิบหกเดือนห้านะครับมันไม่มีแท่งเทียนที่เป็นโมเมนตัมยาวๆแบบนี้เลยการเข้าเมื่อวานเข้าใหญ่ๆได้แต่วันนี้เข้าเข้าเต็มได้เหมือนกันนะครับแต่อยากให้ได้เข้าเต็มกว่านั้นเนี่ยมันมีแนวต้านอยู่ตรงบริเวณยี่สิบเอ็ดบาทสิบตังค์เนี่ยแต่ไม่หนามากนะผมว่าผ่านได้ครับจุดนี้ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ครับมีอีกหนึ่งแนวด้วยกว่าหลายแนวจริงตรงนี้ครับตรงนี้ก็หนาเหมือนกันครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหกครับสองแนวนี้นะครับแต่ผ่านสองแนวนี้ไปได้ไปเจอกันแถวแถวยี่สิบสามจุดเก้าเลยนะหมายว่าใครมีอยู่เพราะว่าเกาะไปก่อนครับทรงแบบนี้ยังไม่ต้องรีบขายนะครับนะก็ เอ่อคิดว่า ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ไม่มีปัญหาแต่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ก็ผ่านได้หรือไม่ดูอีกทีนะครับ บี ดี เอส ผมมองว่าขึ้นต่อนะครับแต่อาจจะจำกัดตามแนวต้านที่เห็นมาดูตัวถัดไปครับ ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซี ดูดีนะครับใช้ได้เลยทะลุไปทุกแนวต้านเลยปัญหาเดียวก็คือแรงเกินไปไหมนะครับแรงเกินไปไหมแรงจนอยากย่อหรือไม่ครับแนวต้านเดิมตรงบริเวณ สิบเก้าจุดหก ทะลุไปได้ครับปิดดีด้วยปี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ เอ่อตรงงานงานมีอยู่หนึ่งงานตรงนี้ครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเอ่อปิดแก็บงานปิดแก็บนั่นเองครับ ยี่สิบจุดเก้า ครับนะก็พรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นไปปิดได้นะครับในส่วนตัวมองว่าขึ้นไปปิดได้แต่ถ้าหลุด สิบเก้าจุดหก อ่าหนีได้เลยครับถ้าหลุด สิบเก้าจุดหก มาแสดงว่าเกิดแท่งเดียนแดงๆยาวเงี้ยถือว่าจะ จบรอบนะแต่ถ้าขึ้นไปแตะอย่างนี้ได้นะครับ อลองดูแถว ยี่สิบจุดเก้า อีกทีว่าผ่านได้หรือไม่นะครับถ้าผ่านได้ไปเจอกันข้างบนนะครับนี้มองบนอย่างเดียวเลยครับมองล่างไม่ได้ครับแท่งเทียนค่อนข้างแรงครับ อ่าเนี่ยมองบนก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับโอเคอ่ะขอให้ผ่าน ยี่สิบจุดเก้า ไปได้ก่อนนะครับ <coughs> มองขึ้นครับตอนนี้นะยังมองขึ้นต่อได้ มาดูตัวถัดไปครับ ซี พี เอฟ ตัวนี้สวยนะเป็นการบ้านเราเมื่อวานด้วยที่บอกว่าให้ไปช้อนมานะครับช้อนได้สวยครับตัวนี้ก็ buy signal ไปเต็มๆเลยครับแนวต้านตรงจุดนี้ไม่หนามากครับเลยไม่ให้เป็นแนวต้านครับขอรวบไปเป็นแนวต้าน อี เอ สองร้อยวันก็คือ ยี่สิบสามจุดแปด ครับตัวนี้ไปต่อครับรับตัว ซี พี เอฟ ครับ ซี พี เอฟ ถ้าหลุดยี่สิบสองบาทคัดทิ้งได้เลยครับเรายก stop loss ตามมานะครับหลังจากที่ใช้ stop loss เดิม ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นี่ยกตามมาได้ครับสวยครับตัวนี้ครับสวยเลย นะครับมาดูตัวถัดไปครับ สวัสดิ์ ตัวสวัสดิ์นะครับอืม ดีนะครับดีบอกได้คำเดียวดีแต่เมื่อวานแล้วไปต่อนะครับแนวต้านยี่สิบบาทนะครับแสดงว่าอ่าน่าจะขึ้นต่ออีกสักบาทหนึ่งนะครับก่อนที่จะเกิดการพักฐานนะครับตัวนี้ไปครับยี่สิบนะอ่ะสั้นๆอย่างนี้เลยครับตัวนี้ถ้าหลุด สิบเจ็ดจุดเจ็ด คัดทิ้งนะครับสำหรับตัวสวัสดิ์ครับ มาดูตัวถัดไปครับ เอ็ม ไอ เอ็น ที ครับ เอ็ม ไอ เอ็น ที ไปต่อได้ครับวันนี้แท่งแรงแต่แรงไปหรือเปล่าครับปกติถ้าแรงแล้ววันต่อไปมักจะแดงด้วยนะครับแต่ ถ้าตัวนี้ถ้าพรุ่งนี้ออกอาการแดงไม่ต้องซื้อนะไม่ต้องซื้อครับขายอย่างเดียวนะครับถ้าถ้าแดงนะ โดยส่วนใหญ่มันจะแดงแต่ด้วยเนี่ยนะตัวนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยยังไม่เอาครับก็คือปกติหลังจากที่มีแท่งเทียนโมเมนตัมเกิดขึ้นน่ะมันมักจะไม่ต่อเนื่องครับแบบนี้นะครับ งั้นถ้าพรุ่งนี้แดงขายแต่ถ้าเขียว ในกรณีถ้าเขียวนะเราไปใกล้บริเวณ ยี่สิบหกจุด สองห้า แถวเนี้ยก็ขายได้เหมือนกันนะแนวต้านนี้ครับประมาณสักยี่สิบหกประมาณเนี้ยนะ ยี่สิบหกจุดสองห้า เส้นเนี้ยนะครับ แสดงว่าตัว เอ็ม ไอ เอ็น ที เนี่ยไม่น่าซื้อแล้วในส่วนตัวนะเพราะว่า ด้วย upside ที่จำกัดครับรวมถึงความต่อเนื่องของแท่งเทียนเขียวต่อเนื่องอาจยังไม่มีนะครับน่าจะเพราะแท่งเทียนใหญ่ๆนะครับแท่งเทียนเล็กไม่ไม่ได้มองนะ แต่ตัวนี้มองขึ้นไปได้อีกหน่อยหนึ่งครับ มาดูตัวถัดไปครับโฮมโปร หลังจากหุ้นกลุ่มนี้ซึมมานานเลยนะโฮมโปร Global ดูโฮมอะไรพวกนี้ ตัวนี้ขึ้นดีครับเป็นการเบรกแนวต้านที่สวยงามเสียด้วยนะครับตัวนี้ แนวต้านเดิมก็คือ หกจุดแปดห้า แล้วใช้เป็นจุดหนีได้เลยครับในรอบนี้ก็คิดว่า run trend ต่อได้แล้วขึ้นแบบค่อนข้างตั้งฉากทีเดียวนะครับแต่จะมาในทรงคืนคือขึ้นตั้งฉากแล้วแถวข้างก่อนแล้วขึ้นใหม่เงี้ยแบบบันไดอ่ะหรือเปล่าหรือว่าขึ้นไปเลยนะแต่ผมมองว่าน่าจะขึ้นหรือถ้าอย่างแย่ก็คือขึ้นไปแล้วออกข้างครับออกข้างเป็นบันไดอะไรเงี้ยก็ยังโอเคอยู่ยังไม่เสียหายอะไรมากแสดงว่าตัวนี้น่าสนใจนะในส่วนตัวครับคืนนี้คือจุดฟื้นของเขามีเกิดขึ้นเมื่อ ช่วงประมาณสักวันที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะแท่งเทียนเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะเป็น Golden Cross นะครับ นี่ก็อยู่ในช่วงของการรันเทนอยู่ส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบห้า ตังค์นะครับแล้วก็ แปดบาทสามสิบ นะครับตัวนี้ถ้าหลุด แปดจุดหกห้า หกจุดแปดห้า หนีได้เลยครับ มาดูตัวถัดไปครับ เอ็ม ที ซี ดีเท่าสวัสดิ์หรือไม่ ดีกว่าด้วยนะครับดีกว่าด้วยถือว่า เป็นกราฟที่ชันได้สมบูรณ์มากๆเลยลง ทำไฮเมื่อวานทำไฮไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ครับวันนี้ทำโลไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ต่อราคาพอดีครับตัวนี้ไม่มีแกปนะครับแล้วก็ทะลุไปทุกแนวต้านเลยเหลือแนวต้านเดียวที่ยังไม่ทะลุก็คือ สี่สิบสองบาท ห้าสิบตังค์แถวนี้ครับไปต่อครับตัวนี้ครับสวยงามจริงๆนะตัวนี้ใครเก็บมาเมื่อวานครับวันนี้เก็บเพิ่มก็ยังบวกอยู่เลยนะครับ แล้วถามว่าไม่มีหุ้นตามต่อตามได้ไหมผมว่ายังพอได้อยู่นะ อัพไซด์ก็ยังพอมีในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันครับ สี่สิบสองจุดห้า ลองพิจารณาดูนะครับว่ามากพอหรือไม่นะครับตัวนี้ขอยก stop loss ตามมาเลยครับจากเดิมที่ใช้ stop loss เอ่อ สามสิบห้าจุดห้า ใช่ไหม อ่าตัวนี้ขอใช้ตรงจุดเบรกของเขาเลยครับเบรกวันนี้ก็คือ สามสิบแปดจุดห้า ครับตัวนี้หลุด สามสิบแปดจุดห้า หนีเลยครับ มาดูตัวถัดไปครับ ซี ซี อี ที ครับ แคลคอม ตัวแคลคอมนะครับ ขึ้น วันนี้ผมก็มองว่าขึ้นแหละน่าจะขึ้นมาใกล้ๆ หกจุดสอง นะครับในพรุ่งนี้ด้วยนะครับแต่จะทะลุได้หรือไม่ไม่รู้แต่ถ้าทะลุได้ในบันเทิงเลยครับแนวต้านถัดไปคือ เจ็ดจุดสาม ครับถ้าทะลุไม่ได้ให้ขายพรุ่งนี้ หกจุดสอง นะครับ แล้วก็ฐานของตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ ห้าจุดหกห้า นะครับตรงบริเวณ อี บี เอ สองร้อย วันนะครับ ตรงนี้ครับ ซี ซี ที ไปได้อีกหน่อยนึงนะพรุ่งนี้ถ้าไม่ผ่าน หกจุดสอง ขายได้เลยครับถ้าผ่านให้ถือต่อแล้วรันไปที่ เจ็ดจุดสาม ครับ มาดูตัวถัดไปครับ ซี พี เอ็กซ์ ครับ ดีครับวันนี้ดีกว่าทุกวันเลยแหละนะครับแท่งเทียน ค่อนข้างจะมีความยาวกว่าทุกวันเลยนะ แต่แต่ว่าตัว ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยมันจุดซื้อมันก่อนหน้านั้นนานแล้วตอนนี้มาบอกเรื่องของการรันอยู่นะครับก็ให้รันต่อไปครับแนวต้านบริเวณ สิบหก เอ่อ สิบเก้าจุดห้า นะครับ สิบเก้าจุดหก แถวเนี้ยนะครับทะลุได้เรียบร้อยเส้นเนี้ยนะครับ มองไปต่อนะครับแนวต้านถัดไปโอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยมีอีกหนึ่งแนวแล้วกันครับเป็นแนวที่หลุดโลเดิมเขาก่อนนะครับ ยี่สิบสามจุดเก้า และก็ ยี่สิบห้าจุดสองห้า ครับโอ้แต่แนวตัวนี้ มองว่ารันไปต่อได้ตรงนี้นะแต่มันลักษณะก่อนหน้านี้มันมันจะไม่ใช่แท่งที่ยาวมาก นะแต่วันนี้มันยาวผิดปกตินิดนึงครับและพรุ่งนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ยาวเท่าวันนี้หรอกนะครับแต่มันจะอยู่ในแนวเนี้ยแสดงว่าขึ้นต่อครับสำหรับตัว ซี พี เอ็กซ์ นะครับแล้วถ้าหลุดบริเวณ สิบเก้าจุดหก โดดหนีเลยนะครับแสดงว่าจบรอบครับ มาดูตัวถัดไปครับฮาน่า ก็ดีอยู่นะใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยครับ แนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า หรืออัพไซด์เยอะไหมก็ไม่เยอะมากนะครับแสดงว่าพรุ่งนี้ถ้าไปแตะบริเวณ สิบ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ขายได้เลยครับ แล้วตัวฮาน่าไปต่อนะครับแต่ให้แนวต้านไว้นะครับแถวนี้น่าจะโดนวางขายกันเยอะนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะ แล้วก็ถ้ามันไม่ไปแล้วเกิดอาการแดงแดงแล้วหลุดตรงบริเวณยี่อ่าอ่า สิบหก สิบเก้าจุดหก หนีได้เลยครับสำหรับตัวฮาน่า ดูตัวถัดไปครับตามไม่ทันนะครับเพราะว่าเร็วครับวันนี้นะฮะหุ้นเยอะ เอ ดับเบิลยู ซี ครับ เอ ดับเบิลยู ซี มีแนวต้านอยู่ที่ สองจุดสองหก ครับวันนี้ทะลุไปได้สวยงามอย่างยิ่งครับ ตรงบริเวณแนวต้าน หนึ่งจุดเก้าหก ก็ทะลุได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านได้แต่ผมว่ามันบางไปนิดนึงครับยังไม่เอาเลยนะก็คือแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สองจุดสองหก ครับคิดว่าไปได้แต่จะไปทีเดียวเลยหรือไม่หรือว่าไปไปย่อๆแล้วค่อยไปแต่ผมมองว่าไปไปย่อๆนะครับในส่วนตัวอาจจะไม่ได้แท่งเขียวตีเรียงกันทุกแท่งไปนะครับอาจจะเงี้ยไปไปแล้วเขียวเบาลงย่อแล้วก็ไปใหม่เงี้ยน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าแสดงว่า เอ ดับเบิลยู ซี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ถ้ามีอยู่ใช้รันไปก่อนนะครับกราฟทางเทคนิคไม่ได้เสียไม่ได้มีเชิงลบใดๆนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ โอ อาร์ โอ อาร์ ก็อยู่ในช่วงของการ run trend อยู่ครับหลังจากที่เมื่อวานปิดดีครับปิดทะลุบริเวณ สิบเอ็ดจุดห้า ไปได้ครับวันนี้ก็ต่อเนื่องทีเดียวนะครับแล้วก็ไปชน สิบสอง แล้วยังผ่าน สิบสอง ไม่ได้ก็ไม่ใช่แนวต้านอะไรที่สำคัญนะครับในตรงนี้ ก็ แนวต้านที่สำคัญจริงๆของตัวนี้คือ สิบสามจุดสอง นะครับโดยบริเวณที่เขาลงมาตรงนี้ผมไม่รู้จะขีดตรงไหนให้เลยเพราะว่าวอลลุ่มมันมันค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยแต่ตรงบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเนี่ยค่อนข้างสำคัญครับงั้นเรามองไว้ที่ สิบสามจุดสอง นะครับสำหรับตัว โอ อาร์ แล้วก็การไต่ขึ้นจะค่อยๆไปนะครับแท่งเทียนอาจจะไม่ยาวมากแต่แต่ เทรนของแท่งเทียนค่อนข้างชัดและการการจับรอบของตัวนี้ไม่ยากรอบก่อนก็จับตรงนี้นะก็สวยอยู่นะ จุด Golden Cross นะครับจุดจบตรงนี้ก็สวยครับนะ แล้วเป็นหุ้นที่เทรดไม่ยากเหมือนกันนะตัวนี้ครับไม่ยากครับตัวนี้ buy signal ตรงนี้ครับเราเคยทำการบ้านกันไปแล้วนะครับในช่วงตรงนี้ก็คือเป็นจุดเก็บของเรานั่นเองยัง run อยู่นะครับ ยัง run อยู่ดูตัวถัดไปครับ เอ่อ เอ พี อสังหาก็มาดีหลายตัวนะไปดูตัวอื่นได้เลยครับอาจจะยกตัวอย่างให้ไม่ไม่ครบทุกตัวนะครับ เอ พี ทะลุบริเวณ หกจุดแปด มาได้เรียบร้อยครับสวยงามนะครับเปิดมาก็ทะลุไปเลยผมก็เลยไม่ได้ตามนะฮะก็คือผมไม่เอาหุ้นที่เปิดโดดอยู่แล้วแต่ว่าคนที่มีอยู่ขอให้รันไปต่อได้เลยครับผมมองว่ายัง แรงหนุนยังยังโอเคอยู่นะครับด้วยทรงกราฟด้วยอะไรเงี้ยแนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่ตรงบริเวณ เจ็ดจุดสาม นะครับแล้วก็ มีงานปิดแก็ปด้วยก็คือ เจ็ดจุดแปด และเป็นบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันด้วยแสดงว่าต้านใหญ่สุดๆคืออยู่ เจ็ดจุดแปด นะครับต้านย่อยๆเล็กๆซึ่งไม่ไกลจากนี้คือ เจ็ดจุดสาม นะครับพรุ่งนี้ไม่ผ่าน เจ็ดจุดสาม แล้วออกการแดงขายได้เลยครับนะครับคืออาจจะเปิดไปเขียวๆอ่ะแล้วก็ไม่ผ่านแล้วแดงตอนบ่ายเนี่ยขายแต่ถ้าเขียวได้ทั้งวันถือต่อได้ครับสำหรับ เอ พี นะครับมาดูตัวถัดไปครับ ซี บี จี ซี บี จี รันได้สวยงามต่อเนื่องครับ ถ้าจำไม่ผิดกันบ้านเราเคยไปเก็บกันแถวๆนี้เลยครับแถวๆก้นๆอย่างเงี้ยที่สวยเนี่ยนะครับ ประมาณสักต้นเดือนเนี่ยต้นเดือนนี้นะบริเวณแนวต้านอื่นๆก็ทะลุมาได้เกือบหมดนะครับแล้วก็ทำให้เราเล็งไปที่แนวต้านถัดไปอยู่ที่หกสิบเอ็ดบาทถ้วนครับตัวนี้ยังพอมีอัพไซด์ไปอยู่นะครับถามว่าคนที่มีหุ้นซื้อได้ไหมลองพิจารณาดูนะครับตรงนี้อีกสักสามแท่ง สามแท่งน่าจะถึงนะครับก็ยังคิดว่าตามได้พอได้อยู่แต่ก็ต้องรู้ว่าต้องออกตรงไหนนะครับแต่ได้ราคาไม่ดีเท่าพวกเรานะครับพวกเราได้กันแถวๆห้าสิบบาทต้นๆนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าจะออกตรงไหนได้กำไรแค่ไหนนะครับในตอนนี้นะครับก็เล็งๆไว้หกสิบเอ็ดนะครับถึงหรือไม่เดี๋ยวค่อยดูกันหน้างาน <coughs> มาดูตัวถัดไปครับ จี พี เอส ซี ก็ไปตัวหนึ่งครับมาเรียบๆครับสัญญาณก็พอที่จะตามไปทันนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่หุ้นเร็วมากนักนะครับ แนวต้านก็จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า นะครับแนวต้านถัดไปครับก็ พอไปได้ครับอาอาจจะช้านิดนึงช้านิดนึงแล้วค่อยไปนึงแต่กราฟค่อนข้างดีค่อนข้างจับจังหวะง่ายนะครับ <coughs> วันนี้เจ็บคอนิดนึงครับพูดเยอะ มาดูตัวถัดไปครับ แอล เอส ครับ แลนด์เฮาส์ ก็อีกตัวหนึ่งครับที่อสังหาในวันนี้ที่ดีก็จริงก็ดีหลายตัวนะสุภาลัยก็ดีนะครับวันนี้สิริก็ดีนะ แต่แต่ก็อาจจะยกตัวอย่างให้บางตัวนะครับเอ่อตรงบริเวณแนวต้าน สามจุดหกหก เนี่ยทะลุไปได้สวยงามเลยครับไม่มีที่ตินะครับแท่งยาวดีด้วยนะครับหาแนวต้านถัดไปครับอยู่ตรงบริเวณอ่าแนวต้านอยู่ที่สี่บาทสอง สองสตางค์ครับกลมๆแล้วสี่บาทนะครับเอาแค่นี้ได้ก็เยอะแล้วนะผ่านสี่บาทได้ก็จะมีอีกหนึ่งแนวต้านอยู่ที่สี่บาทสี่ สี่หกแต่ผมมองว่าผ่านสี่ไม่ได้ นะครับเพราะว่าผมดูจากตัว อาร์ เอส ไอ แล้วมันใกล้เจ็ดสิบแล้วนะฮะแสดงว่าน่าจะไปแถวๆสี่ต้นๆนะครับ แอล เอส ถือต่อครับแล้วลองไปขายแถวๆสี่ต้นๆนะครับถ้าผิดทางแล้วหลุด สามจุดหกหก นี้อย่างเดียวครับแสดงว่าเสียตรงครับ ดูตัวถัดไปครับ บี เอ เอ็ม ครับ หนึ่งตัวเดียวที่รันได้นะครับในปีนี้ นะครับ นะเพราะจริงก็ไม่มีตัวเดียวหรอกนะมีตัวอื่นอยู่บ้างแหละแต่ว่าตัวนี้มันชัดสุดนะครับ เอ่อ แนวต้านก็จะอยู่ที่ แปดจุดแปด นะครับการบ้านพูดเหมือนเดิมเป๊ะเมื่อวานนะครับอีกหนึ่งจุดคือ สิบจุดสอง นะครับ ยังรันต่อครับไปต่อใครมีถือต่อไม่จำเป็นต้องขายใดๆนะครับเพราะ ทรงแบบนี้คุณจะขายทำไมเพราะมันไม่มี sell signal ให้เห็นเลยครับแท่งเทียนก็ดีดีนะครับดีทุกแท่งเลยตั้งแต่ทะลุตรงบริเวณ อี เอ สอง อี เอ สองร้อยวันมาได้ตั้งแต่เมื่อประมาณปลายเดือนหกเนี่ยคุณรันอย่างเดียวครับตัวนี้นะครับ จนกว่าจะเกิด sell signal ขึ้นมา sell signal เกิดวันไหนวันไหนก็วันนั้นแหละครับไม่ต้องไปเดามันนะครับเห็นเราเห็นแล้วก็ขายแค่นั้นเลยครับแต่นี้ยังไม่เห็นไงนะครับแต่เล็งๆไว้แถว แปดจุดแปด นั่นก็น่าเป็นจุดน่าพอใจเป็นแนวต้านถัดไปนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ บี ซี พี บี ซี พี สวยนะเป็นหุ้นฟื้นนะครับแต่ฟื้นเบาไปหรือไม่นะครับเทียบกับตลาดนะครับ ฐานมาจากอ่า ยี่สิบเก้าจุดสอง นะครับอ่า ยี่สิบเก้าจุดสองห้า ครับ อ่าเกือบเกิดก็เล่นคอละตัวตัวนี้ผมว่าเก็บเล่นได้แนวต้านนะครับอ่ามีแนวปิดแก็บด้วยนะครับให้ไว้ที่ สามสิบสามจุดห้า นะครับตรงบริเวณนี้ครับก็ยังมีอัพไซด์อยู่ประมาณสองบาทกว่าๆนะครับ แล้วก็ถ้าหลุด ยี่สิบเก้าจุดห้า คัดทิ้งนะครับ บี ซี พี ก็ถือว่าดีครับไม่ว่าจะเป็นตัว บี ซี พี ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยกราฟคล้ายกันนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ บ้านปู ดีต่อเนื่องนะเมื่อวานนี้เราชมตัวนี้เลยว่าสวยนะครับวันนี้ก็ยังสวยต่อเนื่อง นะครับ ไม่รู้จะติอะไรครับนะอยู่ในช่วงของการรันด้วยนะครับฐานฐานแนวต้านเดิมอยู่ที่ สี่จุดสองสี่ แล้วกลายเป็นฐานรอบนี้ไปเลยครับแล้วก็หลุด สี่จุดสองสี่ คัดทิ้งนะครับไปได้ต่อครับแล้วก็น่าจะมา test ตรงบริเวณแนวต้าน สี่จุดห้าหก และอีกหนึ่งแนวต้าน สี่จุดแปด แต่ สี่จุดแปด ถึงไม่ถึงไม่รู้ครับแต่ สี่จุดห้าหก น่าถึงในในรอบนี้นะครับกำลังดีครับตัวนี้ไม่มีอะไรจะตินะสำหรับตัวบ้านปูใครถืออยู่ก็ให้รันไปก่อนนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ โอ เค เจ ตัวนี้ก็มาเห็นในช่วงท้ายแล้วอยากจะดูซิว่ามันจะปิดได้ดีไหมปิดได้ดีเกินคาดครับตรงบริเวณแนวต้าน หกจุดเจ็ดห้า ถ้าวันนี้ไม่ผ่านตรงช่วงนี้ผมอาจจะ อาจอาจจะไม่เป็นเอาไม่เป็นเอาไม่ไม่มาเป็นการบ้านให้นะครับมันดูทะลุได้เรียบร้อยนะครับเลยหาแนวต้านถัดไปอยู่ที่ แปดจุดสองห้า และ แปดจุดเจ็ดห้า ครับ โอ เค เจ น่าสนใจนะครับในการรันไปในตัวเล็กๆในช่วงนี้ครับ ในกรณีที่เขาหลุดตรงบริเวณ หกจุดหนึ่งศูนย์ หนีได้เลยนะครับแสดงว่าแสดงว่าเสียทรงนะครับแต่ว่าคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะไปต่อได้สำหรับ โอ เค เจ ครับ สิ่งที่ทำให้ผิดพลาดแล้วก็อาจจะไม่ไปต่อก็คือให้สังเกตแท่งเทียนแดงๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ ต้อง สละแล้วนะต้องสละเลยถ้าแดงๆเนี่ยครับแล้วต้องปิดต่ำกว่าเส้นนี้ด้วยนะครับอ่ะงั้นก็ขอให้เขียวละกันสำหรับ โอ เค เจ นะครับส่วนตัวมองว่าไปต่อได้ว่าเทรนเทรนใหญ่ของเขาเนี่ยยังขึ้นอยู่นะครับ อ่ะเป็นเป็น trend rebound ของเขาอะนะครับ rebound ของเขาอย่างน้อยหนึ่งแนวต้านที่คิดว่าจะถึงก็ถึงแล้วนะครับ หกจุดเจ็ดห้า แต่อยากได้อีกแนวหนึ่งอะ แปดจุดสองห้า ได้หรือไม่นะครับ มาดูมาดูตัวถัดไปครับ เอ่อไทยคม ไทยคมก็ดีครับ ปิดดีด้วยนะครับปิดดีด้วยดีทั้งวันเลยนะตัวนี้นะเอ่อตรงบริเวณแนวต้าน เล็กๆตรงนี้ไม่น่าจะหนามากครับไม่มีไม่มีผลอะไรมากนะอ่า เจ็ดจุดแปดห้า ทะลุได้อีกนะฮะ แนวต้านถัดไปของตัวไทยคมนะครับขอใช้ตรงบริเวณก่อนที่เขาจะลงมาตรงนี้ครับมี ไม่ผ่านแนวเนี้ย แปดจุดห้าห้า เนี่ยไม่ผ่านนะครับสังเกตว่าหลายแท่งอ่ะหลายวันอ่ะตรงเนี้ยไม่ผ่าน แปดจุดห้าห้า สักทีนะครับสุดท้ายไหลลงมาครับ แปดจุดห้า เลยกลายเป็นแนวต้านไปเลยครับแล้วนอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งแนวนะครับตรงบริเวณ เก้าจุดสามห้า นะครับตรงนี้ก็ไม่ผ่าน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 ลงซะเลยครับ แล้วก็มาสร้างฐานใหม่อยู่ตรงนี้ครับและวันนี้เป็นวันที่เกิด Golden Cross ที่สมบูรณ์นะครับคิดว่า แปดจุดห้าห้า น่าจะไปถึงได้นะครับแล้วก็ถ้าตัวนี้หลุดบริเวณ swing low เดิมแล้วกันนะครับหลุด เจ็ดจุดหนึ่งห้า คัดทิ้งนะครับแต่มีหนึ่งแนวด้วยหลุดหลุด สี่จุดเจ็ดศูนย์ ก็ได้นะ Golden Cross นะครับ ออกอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้มองมองไปต่อได้นะครับมองไปต่อได้สำหรับตัวไทยคมมาดูตัวถัดไปครับ บี เจ ซี ตัว บี เจ ซี ก็คล้ายๆหุ้นหลายตัวของวันนี้ครับคือจะเบรกแนวต้านตรงบริเวณนี้ครับ สิบเก้าจุดหก แล้วก็ยืนทรงได้ครับไปต่อนะครับตัวนี้ไปได้แค่ไหนคิดว่าน่าจะ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ครับตรงบริเวณ อี บี เอ สองร้อยวันนะครับ บี เจ ซี ไปต่อครับหลุด สิบเก้าจุดหก หนีอย่างเดียวนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ซี เอส จี โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับ ก็มองว่าไปต่อได้มองไปต่อได้ติดดีด้วยนะครับติดดีครับ แนวต้าน หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับถ้าขึ้นดีๆอีกสองแท่งถึงเลยนะครับเผื่อแท่งเดียวถึงแต่ถ้าพรุ่งนี้ออกอาการแดงนะครับแดงคู่แดงคู่นะครับ แดงคู่อย่างนี้หนีนะครับถ้าแดงคู่แบบเนี้ยแดงคู่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอยากจะพูดว่าแบบนี้ครับอ่าโอเคเห็นภาพพอดีเนี่ย ถ้าแดงแบบเนี้ยหนีเลยครับถ้ามันแดงนะแต่ถ้ามันเขียวไม่เป็นไรครับถ้ามันเขียวรันไปขายข้างบนเข้าใจเข้าใจ concept นะอ่าแดงคู่หนีนะครับจำไว้อย่างเดียวนะครับถ้าไม่ใช่แดงคู่ไม่ต้องหนีโอเค ครบถ้วนในการบ้านนะครับก็หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์บ้างแม้ก็น้อยเราอาจจะพูดหุ้นทุกตัวไม่ได้ครับสวยๆก็เยอะเลยในวันนี้ในตลาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองเอาไปเทียบเคียงกับตัวที่ท่านสนใจดูนะครับมันอาจจะคล้ายๆกัน แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านปัจจัยอื่นด้วยนะครับก็มีผลเช่นกันงบการเงินบางตัวก็เริ่มจะออกนะครับอย่างเช่นหุ้นธนาคารอย่างเงี้ยนะครับก็จะทยอยออกกันในสัปดาห์นี้อะไรเงี้ยปัจจัยอื่นก็มีความสำคัญไม่แพ้กันก็ใครที่ หาข้อมูลได้เยอะกว่าก็ย่อมมีความเสี่ยงที่น้อยกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพการลงทุนของทุนคุณก็จะดีขึ้นนะครับกว่าคนอื่นๆนะครับแต่วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยพรุ่งนี้มาทำการบ้านกันเวลาเดิมครับสวัสดีครับ